เอาละครับวันนี้พบกับคุณเบนซ์พรชิตานะครับสวัสดีเบนซ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คือต้องบอกแบบนี้วันนี้เนี่ยนะฮะเบนซ์เนี่ยมาเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ใช้ไลโอจริงๆเลย
ใช้จริงๆอ่ะถึงมาพูด
เพราะพี่ส่งไปให้เอาพูดตรงๆ
พูดเลย คือจะบอกว่า <laughs> เบนไม่รับท้องที่ไหนเลยนะพี่
โอเค
มีของพี่เนี่ยคือหนูใช้จริง หนูก็อยากจะมาบอกต่อว่ามันดีจริง
อ่ะโอเค
นอกจากดีจริงแล้วคือเห็นหน้าเขาด้วยไง เห็นหน้าเขาหลอกหลอนตามที่ต่างๆ นี่บ้านอยู่อนุสาวรีย์ชัย
ฮะ
เห็นทุกที่ตอม่อของ รถไฟฟ้านะพี่
เดี๋ยวเอาไปตั้งในบ้านด้วยเลยไหม
<laughs> พอก่อน ทุกวันนี้ก็เปิดช่องเจอพี่ตลอดอยู่แล้ว
ทีนี้อยากให้เบนซ์น่ะบอกเรื่องของปัญหาของตัวเบนซ์หน่อยทำไมพี่ถึงส่งไปให้ใช้อ่ะอันนี้บอกเองด้วยตัวเองเลย
ค่ะ ลูกสามคลอดลูกมาแล้วสามคนหนูอะทั้งล่วงแล้วขึ้นแล้วล่วงแล้วเนี่ยพอพอคนที่สามอะปัญหามันเยอะ
ครับ
คือมันมันต่อเนื่องมาจากที่เราอยู่ในวงการใช่ไหมเราไดผมม้วนผมทำอะไรทำสีหลายสิ่งด้วยแล้วมาประจวบกับการที่เรามีลูกด้วยอะคือมันไปหมดเลยแล้วพี่มิกเนี่ยแหละจะเป็นคนที่บ่นที่สุดเพราะว่าในบ้าน
อืม ท่อตัน
<laughs> ท่อตันน้ำมันไม่ลงหนึ่งสองเดินไปไหนผมนางก็ร่วงเต็มบ้านไปหมดอย่างเงี้ยเขาก็จะเคืองมากมันก็บอกว่าเดี๋ยวนะใจเย็นๆเพราะว่าตอนนี้พี่หนุ่มอะส่งไลโอมาให้ใช้แล้วขอลองใช้ก่อน
อ่า อืม อ่ะ
ถ้าใช้แล้วดีแล้วจะบอกให้ใช้
นี่ไง
แล้วภาพที่เห็นคือท่อมันเริ่มดีขึ้นพี่
อืม
มันเริ่มหายตันเขานั่นแหละมาทักหนูเอง
คือมันลดการหลุดร่วงของเส้นผมจริงๆ
ใช่แล้วเขาว่ามาทักหนูเองว่าเฮ้ยมัน work กันเนี่ยกลายเป็นคนมาขอใช้คือพี่มิกนะวิธีใช้ก็ง่ายมาก
ครับ
ก็คือเหมือนเราสระผมทั่วไปแหละแล้วก็คือใช้แชมพูใช่ไหมคะอันนี้ใช้แชมพูตัวนี้ สระผมนี่ต้องบอกว่าสระบางคนอะสระแต่ปลายผม
อืม
เราขอให้สระที่หนังศีรษะได้ไหมเพราะว่าหนังศีรษะเนี่ยมันมีแบบสิ่งสกปรกเชื้อโรคเยอะมากนะคะแล้วก็ใช้ครีมนวดตามมาเสร็จแล้วเนี่ยก็เป่าให้แห้งๆหมาดๆนะแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นโทนิกอันนี้เนี่ยใช้ได้ตลอดนะจะเช้าจะเย็นก่อนนอนอะไรก็ได้สะดวกตอนไหนใช้ไปนะคะ
ถูกต้อง ครับ อืม
สิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับคุณแม่บางคนที่ไม่กล้าใช้แชมพูอ่ะเพราะว่ามันมีสารเคมีพี่
อ่า
แต่ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ได้เลยเพราะว่าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารเคมีไม่มีพาราเบนไม่มี เอส แอล เอส แล้วก็ไม่มีซิลิโคน
อืม
ซึ่งทำให้รากผมมันหลุดร่วงง่ายขึ้น
ครับผม
คือตอนนี้เนี่ยพูดตรงๆเลยว่าเราสามารถใช้ไลโอจริงๆแล้วไลโอก็เป็นตัวช่วยลดผมร่วงทำให้ผมเราหนาขึ้นจริงๆอ่ะพี่หนุ่ม
นี่นะครับอ้าววันนี้มาทั้งทีขอโปรโมชั่นหน่อยครับ
เออ นะขอพูดเลยนะคะวันนี้จากราคา สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะวันนี้ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะรับไปเลยแชมพูครีมนวดนะคะแล้วก็โทนิกด้วยนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบ เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ได้ไปทั้งเซตนะฮะทั้งแชมพูทั้งครีมนวดนะครับแล้วก็โทนิกด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวส่งมาให้อีกเห็นบอกเบนซ์ก็ตรงนี้ก็เริ่มไปแล้วนะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ส่งมาเยอะๆนะคะใช้กันทั้งบ้าน
เดี๋ยวส่งมาให้ ได้ได้ โอเคครับวันนี้เวลาหมดนะครับเราสองคนลาไปก่อนนะคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ